เข้าไปเก็บกระดูกมั่งอะไรที่เขาเหลือจาก
โถลูก
ฝรั่ง ก็ขายไม่ได้หลานอยากกินไก่บอกตอนนี้ยังขายไม่ได้เลยเข้าไปนั่งหลบไปนั่งตากแอร์ก็ได้แล้วหลานก็พอฝรั่งเขากินเหลือหลานก็ไปเก็บมากินค่ะ
เก็บเศษกระดูกไก่
โอ
ค่ะ
ที่เขากินเหลือ
้
ค่ะ
เอากลับบ้านไปกิน
มามานั่งกินตรงนั้นเลยอะค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาน้องไปกิน เค Fc นะ
ไปสร้างความสุขให้หลานได้ไหม
เพราะหลานไม่เคยกิน เค Fc เราจะพาป๋าจะเลี้ยง เค Fc
ได้ไหม
ได้เดี๋ยวป๋าพาไปกินเต็มที่เลยวันนี้ป๋าจะพาไปกินแบบอยากกินอะไรกินอยากสั่งอะไรสั่งเอาเต็มที่เอากลับบ้านด้วย
และตอนนี้เราจะพาหลานๆไปกิน
ไก่ทอด
ไก่ทอดที่ฝันไว้ไป
ไก่ทอด
ไปมาตามลุงยุงมา ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแมคโดนัลล์นะครับสาขานานาขอบคุณมากนะครับที่ให้เราเข้ามาถ่ายทำนะขอ ซื้อผมเรียกว่าอาหารที่หลานทั้งสองคนไม่เคยได้กินตั้งแต่เกิดมา
นี่ สวรรค์สำหรับเด็ก อืมเอาชุดนี้เลยไหมชุดนี้เลยไหม
เอามาเลยเอามาเลย
ชุดนี้เลยไหม เอาชุดนี้เลยเนี่ยชุด
ให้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 คุณย่ากินด้วย
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเอามาสองชุด อืม อืม เป็นที่ขายยังอ่ะยังไปไม่เป็นไร ข้างบนเลยลูกข้างบนเลย โอ้ my god
เอาเอาน้ำให้น้องให้หลานเลย
ดีใจไหม เนี่ยได้กินของ
ภาษา
เศษ
แล้วจานอ่ะ
มันยังไม่จบแค่นั้น
โอ้โห
มันยังไม่จบแค่นั้นฮะ
โทรศัพท์ออกหน่อยโทรศัพท์ออก
นี่ฮะ เอาโทรศัพท์ออกลูกนี้ เปิดมา ย่าครับไหนๆแล้วเนาะ คอมโบเลยทั้งหมดนี้
อืม
ทั้งหมดนี้
ไหนหนูไม่เคยกินกินเลยลูก
กินปลา กินเส้นปลาเออกิน
กินเลย
วันเนี้ยนะคุณลุงผ่านเดินผ่าน
กินเลยลูก
ลูกกินของลูกเอง
บางทีหลานเข้ามานั่งพอฝรั่งลุกไปก็ไปเก็บ
ไม่เคยได้กินนะ
อ้ำ
ที่เหลือเหลือ
ไม่เคย
อืม
เศษ
ได้กินเนาะ
เป็นไงลูกเป็นไงอร่อยไหม
ไก่เขากิน
อร่อยไหม
นักเก็ตอร่อยไหมครับ
เอานี่ต้อง
อร่อยมาก
อร่อยเจี๊ยะ
กินกับโค้กด้วยลูกนี่นี่ลูกมากินกับโค้ก
เนี่ยไม่เคยกินของดีๆกินซี่โครงไก่ทอดมามากแล้วอันนี้ได้กินเนื้อไก่แล้ว
ตรงกลาง ตรงกลางเนี่ยโอเคประมาณนี้นี่ นี่นี่อันนี้ด้วยนี่นี่
อ่าอ่ากินกินกิน
ที่เก็บภาพไม่ได้เอานี้ด้วยนะลูกนะของหนูหมดเลย
ย่ากินด้วยเอา
อ่า
ทั้งหมดนี้ของหนูหมดเลย
อืม
อ่าขอบคุณขอบคุณค่าอ่าที่
ย่าครับย่ากินอันนี้ได้
อ่า
ย่ากินอันนี้ได้อ่าเพราะว่าไก่ย่ากินไม่ได้
อืมอยากให้ดูน้องร้อนไหม
อืม
อร่อยหรือร้อนอยากให้เห็นอยากเห็นแววตา
อันนี้ของใครตู้จ้าลุงยุงก่อนตู้จ้าลุงยุงก่อนอ่ากินน้ำด้วยกินน้ำด้วยโค้กดูดน้ำก่อน อ่าพี่ป๋าและนี่คือความสุข
โอ้ happy มาก
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่
โอ้ดีใจสุดๆเนี่ยครับ
คนเป็นพ่อแบบนี้ คนเป็นพ่อแบบนี้เขาอยากทำให้กับ
ใช่
แม้ไม่ใช่ลูกของเขาแต่เขารู้รู้สึกว่านี่เหมือนลูกเขา
นี่แหละก็คือลูกเรานี่แหละทุกคนก็เป็นพ่อแม่พี่น้องกัน
อืม อืม
เป็นญาติธรรมกัน
อ๋อกินกินเลยลูก
เป็นไงดีใจไหมเต็มโต๊ะเลย
เต็มที่เลยลูกเอาอืม
อืม เก่งมากเก่งมาก
อร่อยอ่ะ
เคยได้กินอย่างนี้ไหม
แล้ว เคยได้กินแบบนี้ไหม
เคยได้กินอย่างนี้ไหมคะเคยได้กินไหมคะ
แล้ว
อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณ
เออกินเยอะๆนะครับ
ต้องขอบคุณพี่ป้าน้าอาที่เข้ามาช่วยหนู
อืม
อ่าต้องขอบคุณเขาด้วยเด็ก
กินเยอะๆลูกลุงป่าดีใจมากเลย
อืม ลุงป่าลุงยุงดีใจมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ดีใจมากเลย
คุณป่าเชื่อว่าวันนี้เรากลับบ้านไปเราจะกินข้าวอร่อยมาก
อำนวยอวยชัยให้ทุกท่านทุกคน
ผมกับป๋าเนี่ยกลับไปบ้านเนี่ยจะกินข้าวอร่อยมากเพราะอะไรรู้ป่ะป๋า
พลิกชีวิต ประกบประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนามีกำลังที่จะเกื้อหนุนชาติศาสนาสังคม เผื่อแผ่กับผู้อื่น มีเมตตากรุณาขอให้ทุกท่านเป็นที่รักของมนุษย์เทวดาสืบไปครับ
ครับ สุดท้ายแล้วผมฝากคุณยายเนาะคุณยายดูแลหลานๆให้ดีที่สุดนะครับ
อ่า
ผมรู้ว่ายายรักหลานมากอยู่แล้วเลี้ยงหลานดีแน่นอน ขอให้คุณยายแข็งแรงแข็งแรงครับ
อ่าขอบคุณมากเลย
ไป ขอให้เป็นเด็กดีนะลูกนะไปเดี๋ยวเรากินกันขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ดูไลฟ์สดเรานะครับ
สำเร็จทุกคน
สำเร็จสำเร็จสำเร็จครับ
เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู
สุดท้ายแล้วบ๊ายบายกล้องนะลูกไป บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวให้หลานๆกินแล้วนะครับโอ้อยู่ก็จะกินด้วยทีมงานกินด้วย โอ้โห
โอ้ยช็อตนี้เด็ดมาก
มากโอ้โห ดีใจมากดีใจมากดีใจมาก
ถ่ายไม่ทัน
ทันครับทัน
ทันนะโอเค
ขอบคุณทุกคนจากหัวใจ
ขอส่งความสุข
วันนี้เรามีความสุขมากๆวันนี้เรามีความสุขมากๆครับ
ขอส่งความสุขเนี้ย ทุกคนให้อิ่มเอมใจนะครับมีพลังที่จะสู้ชีวิตไปด้วยกันนะคนไทยรัก